สวัสดีครับวันนี้ เป็นเกม ใหม่นะครับไม่ใหม่หรอกก็เป็นเกมนานแล้วแหละแค่เราจะมาเล่น นี้เราก็จะมีน้องเอมาเล่นด้วยเนาะนี่เราจะเริ่มสร้างใหม่ตั้งแต่แรกเลย หมู่เกาะจาราโลหมู่เกาะ อ๋อนี่เป็นเรื่องการสร้างตัวละครเนาะ ก็เลือกสร้างตัว ที่จะประมาณนี้แล้วกัน ผิวดำๆนิดนึง ค้ำๆแล้วกันนะ ตัวละครผู้ชาย สามารถเลือกได้ เสื้อผ้านะครับ แล้วกันบ้าน มีกระโปรงด้วยเจ้า นี่แหละ สร้างตัวละคร ครับ มีเงินนะครับตรงนี้ KA พี่สร้างแล้วเอจะเข้ามาในโลกพี่ได้หรือเปล่า เข้ายังไง
พี่ต้องส่ง พี่ต้องเอา เลข คำเชิญอะ ให้ผม
มนุษย์ เกมนี้มันเป็นเกมแนวแบบว่า Survivor สามารถลงดันเจนได้ พวกสัตว์ พวกต่างๆครับมาบุกบ้านเราพวก เขาเรียกสัตว์ประหลาดแล้วกัน สัตว์ประหลาดมาบุกบ้านเราแล้วเราก็ต้องคอยเก็บทรัพยากร สร้างเกาะสร้าง อาวุธนะครับ เพื่อที่จะไปลงดันเจียนครับ เปิดแมปไปเรื่อยๆนะ ก็น่าจะสนุกไปอีกแบบครับลอง เพราะช่วงนี้ก็ยังไม่รู้ ก็ไม่อ่านนะซับข้างล่างนะครับก็ เนาะ นี่สัตว์ประหลาด ประมาณนี้ มันมาบุกบ้านเรา ต้องคอยจุดไฟเพื่อที่จะ พูดยังไงอ่ะมันจะฮิวเลือดเรา แบบว่าถ้าเราโดนแล้วเลือดเราลดเราจะจุดไฟ อยู่ใกล้กองไฟเข้าไว้ ยังครับ
มันต้องเข้ายังไงมันเข้าไม่ได้
พี่ขอมันมี cutscene อยู่
อ๋อ
ที่อยู่ใน cutscene นี่ก็ค้นหาตามความชั่วร้ายทั้งหมดฉันจะ เป็น cutscene โอ้และผมมันชาวบ้าน โอ้เราเริ่มมี ครับกองไฟ ที่ต้องแข่ง แป๊บนึง บ้านเรา เกมนี้เป็นเกมแนวมุมมองคน ที่3เนาะมุมมองจากด้านบนครับแต่สามารถปรับมุมมองได้ เลยนะ เท่าที่เคยเล่นมา ช่วง เดียว เมื่อนานมาแล้วล่ะ พัก ก็เลิกเล่น ถ้าใครที่เข้ามาชมนะครับก็ ช่วย ตาม เนาะ นี่เข้ามาแล้วนะครับ สามารถหมุนมุมกล้องได้ มอง ให้รอบทิศเลย ครับก็โอเคอยู่นะที่เครื่องเราด้วยนะครับเครื่องเรา ขอ ทราบว่าเสียง ว่า รอดูครับว่ามัน พอได้อยู่ ขอเช็คแป๊บ ไม่ทราบว่าพอได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าเนาะ โอ้ได้ยินเสียงพอได้หรือเปล่า โอเคเสียงพอได้นะครับจากที่ฟัง ไม่น่าเกลียดมาก เสียงเกมอาจจะดังไปเอา โอเค เข้ายังเข้าได้ยัง
แป๊บนึงนะพี่
พี่ต้องทำยังไงเอง
พี่ต้องส่งเลขเชิญมาให้ผมอ่ะ หึ
เอา เพลงนี้ก่อนแล้ว ได้ไหม ช้านิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เล่นเกมนี้ดูเนาะว่ามันจะ เล่นได้ยาวๆไหมครับ ซึ่งผมมันเล่นนาน บอกไปเลยว่า เล่นยังไง แต่มันเปลี่ยนไปเยอะนะ เปลี่ยนหน้าตาไป
ไม่เคยเล่นนะสิ
เคยเล่นปะ
เข้าไม่ได้ฮะ
มันเพื่อนว่าไง
เซิร์ฟเวอร์หยุดชะงัก ไอ้ที่พี่ส่งมานี่มันเป็นเลขคำเชิญเหรอ
มันเป็นรหัสเชิญอะ
มันเป็นเลขห้อง
รหัสเชิญอะ
เข้าไม่ได้นะพี่
แสดงละ มันขึ้นยังมันหนังสือ เข้ายังไงวะ
หึ
มันเข้ายังไงอ่าน มันขึ้นยังไงอ่ะ
มันขึ้นยังไงมันไม่ได้ขึ้นอะไรเลยมันก็แค่บอกว่าเซิร์ฟเวอร์อยู่ชะงัก
พี่ขอรหัสใหม่ อืมรหัสใหม่ เนี่ย อ๋อเองไม่ได้เป็นเพื่อนพี่เปล่าวะก็เป็นไม่ใช่เหรอวะ
ไม่น่าเกี่ยวนะ เข้าไม่ได้
แล้วพี่เปิด เอาใหม่ใหม่ใหม่พี่ส่งใหม่พี่เปิดแบบ โอเพนเลย คนที่ไม่มีรหัส นี้ล่าง ใช่ปะ
แป๊บนึงครับ ไม่ได้ครับ
อืมเองลองเล่นของเองไหม เองลองเข้าของเองเข้าแต่พี่เข้าไปหา
ของผมเหรอ
แต่แบบว่า ที่มาถึงมันมีดาบให้เลยเหรอวะ ตอนแรกมันยังไม่มีไม่ใช่เหรอ มี มันมีให้เลย มีให้เลย ได้ไหมได้ไหมพี่เข้าไป
นะผมกำลังสร้าง
อาจจะเองเคยเข้าเล่นยัง
กำลังสร้างตัวละครครับ
มันอาจจะเป็นเพราะว่าเองยังไม่ได้ดูแชทนั้นหรือเปล่า แบบเข้าครั้งแรก
ไม่เกี่ยวนะผมมีตัวอยู่แล้ว
เมื่อกี้พี่ยังต้องดูใหม่เลย
ไม่ไม่
พี่แปลกใจว่ามันมีของให้เลยเหรอ ได้ ว่ามันมีตั้งแต่แรก เนี่ยเราต้องกดตามจังหวะนะครับปึ๊บ แต่ถ้าเรากดตามจังหวะมันจะแรง นี้ก็คือดูกันเพลินๆนะครับถ้า ชอบใจหรือว่าดูแล้วยอดวิวเยอะก็ว่าจะเล่นไปเรื่อย เกมแนว ฟาร์มของครับ น่ารัก ใช้เวลานิดนึง เอ๊ะมันเป็น เทปเก่าพี่หรือเปล่าขึ้น ต้องสร้าง โอเคเซฟใหม่ ว่าได้ไหม ว่ายังไงต้องสร้างบ้าน ไม่รู้ว่ามันอัปเดตอะไรบ้างนะ แต่ว่าตอนที่ผมเล่นใหม่ๆตอนที่ผมเล่นตอนแรก ที่ เล่นสองเล่นด้วยกันได้ก็ เหมือนมันแบบว่าแผนที่มันยังน้อยอยู่ตัดไปได้ไม่หมด ก็เลยแบบว่า ลองมาเล่นใหม่ จะตัด ต้องหาสร้างบ้าน ชอบตรงที่ว่ามันปรับง่าย ปรับ ตรงแข็ง ให้เราดอกไม้เอาพวกนี้ไปขายได้ ไก่ได้ไข่ ตีไก่ได้ไข่ โอ้โห เน้นฟาร์มครับเน้นฟาร์ม ฟาร์มเท่านั้น การก็เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้ เป็น แนวเขาเรียกอะไรฟาร์มของผู้สร้างเทียน ครับคิดว่าถ้าคนชอบดูอะไรยาว ก็น่าจะ ชอบ ได้ไหมเอ
เข้าโลกของผมมาแล้ว
พี่ลองเข้าส่งเลขส่งรหัส
รหัส
กด ESC
ตั้งค่าผู้เล่นหลังคน
ตั้งค่าไว้หลายคน
สถานะเซิร์ฟเวอร์ <coughs> เล่นเท่านั้นรหัสเชิญ แสดงรหัสใหม่ โลก
เห็นไหม พี่ออก เดี๋ยวลองขออนุญาตลองเข้าไป เข้าไปที่หน้า เข้าไปที่โลก เนาะ ว่าของผมเข้าไม่ได้ เล่นเกม ไปปึ๊บ เราก็ไปที่ เข้าร่วม Connect Server ไม่ได้ทำไม กันเล่า เกิดอะไรขึ้น เอลองเชิญพี่ในได้ไหม
พี่เข้าไม่ได้ใช่ปะ
เออเหมือนกัน เข้ามายัง
มันไม่ขึ้นว่าพี่เล่นเกมอ่ะ
ใน Discord พี่เหรอ
ไม่ใน Steam
Steam พี่เห็นเองเล่นอยู่นะ
แต่ผมไม่เห็นพี่ขึ้นนะ
เอองั้นเดี๋ยวพี่ออกก่อน งั้นเดี๋ยวพี่ออกก่อนเข้ามาใหม่ สักครู่นะครับ เข้าจาก ครู่นะครับเดี๋ยวผมเข้าแป๊บหนึ่ง หน้าจอดำแป๊บหนึ่ง แล้ว มีไหมมีขึ้นไหมมีขึ้นพี่เล่นไหม
ไม่นะพี่มันขึ้นแค่ว่าพี่ออนไลน์ใช่
ไม่ขึ้นว่าพี่เล่นเหรอ
ไม่มันขึ้นว่าพี่ออนไลน์ใช่พี่ไปปิดไว้หรือเปล่า
เมื่อกี้เรายังเล่นกันได้เลย อยากเข้าใหม่ ต้องได้สิครับ
<laughs>
อืม ขออนุญาตพูดนะ เล่นกับเพื่อนเนี่ย ขออนุญาตดู เล่นยังไง วิธีเล่นกับเพื่อน
ไม่ขึ้นนะ
ผ่านเลือกโหมด co-op ถ้ามี เพื่อนจากหลายที่ เปิดเกมเลือกโหมด co-op
เปิดเกมเลือกโหมด co-op มันมีโหมด co-op ที่ไหนแล้ว
ในขณะที่เปิด ให้กด เลือก มีโหมด เชิญเพื่อนเข้าจอย ไม่เกี่ยว อืม เชิญเพื่อนยังไง อันนี้มันเชิญเข้าร่วมรับชมว่ะมันไม่มีเชิญให้เล่นใช่ไหมเอง
ใช่ครับไม่มีเชิญร่วมเล่น
เอ เองปรับเป็นเปิดฮะไม่ได้ปรับเป็นเฉพาะเพื่อนนะ
ใช่ผมปรับหมดแล้ว
อืม ขออนุญาตออกเกมแป๊บนึงนะครับจอดำแป๊บนึงเนาะ ใช่เราจะเล่นไม่ได้ด้วยกัน จริงเหรอวะ ไม่น่าใช่นะ
ลองเปิดแล้วมันไม่ได้เยอะ
อืม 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 รอดนะครับ น่าจะใช่
หรือเราจะเปลี่ยน <laughs>
เราจะเปลี่ยนเกมเอาเกมอะไรครับ Thunder โหลดเสร็จแล้วพี่โหลด
ผมก็เสร็จแล้วเหมือนกัน ผมโหลดทิ้งไว้ไงมันโหลดเสร็จพอดี
โอเคครับเปลี่ยนครับเดี๋ยวเราขอปิดไลฟ์ก่อนนะครับ <laughs> รอบนี้
ลอง ลองไปเรื่อย
รอบนี้ปิดไลฟ์รอบนึงครับ พี่ว่าผมว่ามันจะไม่น่าจะรอด